สวัสดีครับ ผมนายอุทัยเย็นเพชรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอนาดี
ผมนายกันพัฒน์คงชุม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอนาดี
ครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในทุกๆ สิ้นเดือนนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ทุกๆท่านจะได้เพลิดเพลินและสนุกสนานกับคลิปวิดีโอในวันนี้ที่เราตั้งใจทำให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ หากคุณเกิดมาพร้อมกับความจน มันไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตายพร้อมกับความจน นั่นแหละคือความผิดพลาดของคุณ บิลเกตผู้นำด้านเทคโนโลยีกล่าวไว้
ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ที่มึงไส้แห้งเพราะมึงกระจอก ถ้าใจมึงสูงมึงก็รอด ถ้าใจมึงกระจอกมึงก็จนคำคมจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
วันนี้เราก็ต้องการสื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าทุกอาชีพสามารถทำเงินได้นะครับ อย่างผลิตภัณฑ์วันนี้ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่รอบๆตัวเรา เขาก็สามารถทำเงินได้
ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมผลิตภัณฑ์วันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านทายผลิตภัณฑ์วันนี้ก่อนว่าเป็นอะไร ไปทายกันได้เลย
ครับ และเป็นไงกันบ้างครับ ทายปริศนาของเรากันถูกบ้างกันหรือเปล่าครับผม ผลิตภัณฑ์วันนี้คืออะไร เพราะเมื่อไหร่ที่คุณ
เจอเรา
เจอดีที่อำเภอนาดี
ผลิตภัณฑ์วันนี้คือน้ำมันหอมระเหย
จากหอกลั่นที่ผมตั้งชื่อว่าหอกลั่นน้ำมันหอมระเหยตายักษ์ขั้นตอนการทำงานการกลั่นตามที่ได้เห็นเนี่ยเนาะเริ่มจากเราเตรียมสิ่งที่เราจะกลั่นพืชนะพืชที่มีน้ำมันหอมทั้งหลายนะบ้านเราก็จะมีตั้งแต่ตะไคร้ใบมะกรูดสะระแหน่โหระพาอะไรก็ได้ที่มีน้ำมันหอมมีกลิ่นหอม เป็นวัตถุดิบหอกลั่นนี้ออกแบบมาให้เป็นขนาดที่ปริมาตรบรรจุ ข้างในถังบรรจุจะได้ 28 ลิตร 28 ลิตร เป็นพื้นที่ใส่น้ำเติมน้ำได้ 7 ลิตร ข้างล่างนี้ 7 ลิตร เป็นพื้นที่ที่จะใส่วัตถุดิบที่จะกลั่น 21 ลิตรนะฮะ 21 ลิตร ขั้นตอนก็คือใส่วัสดุ ที่จะกลั่นลงไปอัดให้แน่นในพื้นที่ที่ใส่ เพื่อกลั่น เหนือน้ำที่เหนือน้ำจะมีตะแกรงมีชั้นวางตะแกรงลงตะแกรงโปร่งๆ แล้วก็วางวัตถุดิบอัดให้แน่นลงไปปิดฝา แล้วก็เปิดน้ำหล่อเย็น ให้พร้อมแล้วก็ติดไฟ เปิด ที่ได้นี้ ที่ได้มาฝั่งนี้กลายเป็นของเหลว จะแยกของเหลวนี้จะเรียกเป็นของเหลวก่อนจะไม่เรียกน้ำแล้วเรียกเป็นของเหลว จะได้ออกมาสองอย่างไม่ใช่อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นผลพลอยได้ แต่จะได้เป็นผลผิดได้เป็นสองอย่าง ส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหย ส่วนที่เป็นน้ำมันหอมระเหยจะมีโดยคุณสมบัติของเขาจะมีน้ำหนักเบา จะมีน้ำหนักเบาจะลอยอยู่เหนือน้ำจะลอยอยู่เหนือน้ำอันนั้นคือน้ำมันหอมระเหยจากพืชที่เรากลั่น พืชมะกรูดก็จะมีกลิ่นใบมะกรูด ตะไคร้ก็จะมีกลิ่นตะไคร้สะระแหน่ก็จะมีกลิ่นสะระแหน่ขิงก็จะมีกลิ่นขิง เป็นน้ำมันหอมระเหยจากวัตถุนั้นๆจากวัตถุดิบนั้นๆส่วนข้างล่างของเหลวที่ได้ มันจะมีสารที่อยู่ในพืชที่เราต้มกัน สารพืชหนึ่งก็จะมีสารหลายอย่างแต่ไม่ใช่น้ำมัน หอมระเหยแต่เป็นสารประกอบ เป็นสารที่ตามศัพท์วิทยาศาสตร์เขาเรียกสารไฮโดรโซน ก็ไปใช้ในหมวดเขาเรียกอโรมา พวก ต้องใช้กลิ่นหอมทั้งหลาย ทำสบู่ทำอะไรก็ได้ที่ใส่อาหารทำสบู่
อ๋อ เป็นสารตั้งต้นได้เยอะ
ใช่
ไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เยอะ
หยดเดียวก็คุ้มค่า
ครับครับ
แต่นี้ เครื่องสำอางอาหาร อะไรก็ได้ตัวนี้แล้วแต่ สมมติว่าบางคนเขานิยมกินตะไคร้ใบมะกรูดก็ไปตลาดนั้น ในตัวนี้ก็เป็นไฮโดรโซนที่จะไป อย่างเมื่อวานนี้ที่สวนลุงโชคเขาทำสบู่จาก น้ำ ไฮโดรโซนของว่านเสาหลง
อ๋อ
ทำไมไม่เอาน้ำมันหอมจากว่านเสาหลงเลยล่ะแพง
อ๋อ
ก็เลยเอาตัวเนี้ยไปกวนทำสบู่ก็ได้กลิ่นว่านเสาหลงอันนี้ก็เอาไปทำกวนเป็นสบู่จะได้กลิ่นอะไรครับ ก็กลิ่นตะไคร้ ก็ทำอะไรดูแลผิวบำรุงผิว ทำให้ผิวขาวผิวเนียนขึ้นอะไรเงี้ยยืด ฟื้นฟูอายุของความชราของผิวอะไรเงี้ยครับผม ยินดีถ้า อาจจะต้องเอ่ยชื่อถึงท่านแล้วเพราะท่านเคยอยากจะมาแต่ผมปฏิเสธก็คือฝากไปถึงหัวหน้าวินัยด้วยว่าผมยินดีถ้าเพื่อ เกษตรกรบ้านเราเพื่อคนบ้านเราเพื่อคนปราจีนเพื่อคนนาดีนะผมยินดีนะ แต่อย่าให้ผมเปิดกระท่อมมาแล้วมาให้ผมเป็นภาระผมอย่างนี้ผมไม่รับแขก ผมไปที่สำนักงานผมไปที่ศูนย์จุดไหนจุดหนึ่งเตรียม วัตถุดิบเตรียมอะไรไม่พร้อม อุปกรณ์ที่ต้องใช้
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
ครับ
น้ำแล้วก็มีสายยางมาให้ถึงพร้อม ผมเอาอุปกรณ์พวกนี้พร้อมกับตัวผมไปเลย แค่นั้นเอง